เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่งใช้กันมากเท่าไหร่เนี่ยการทำงานก็ยิ่งสะดวกขึ้น และผมเชื่อว่าภายในปี 2 ปีที่จะถึงนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะในการเอา AI เข้ามาใช้อย่างมากนะครับในว่าไม่ว่าจะเป็นการรักษาคนไข้นะครับหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ที่เราใช้ AI อย่างเช่น การวินิจฉัยเอ็กซเรย์คนไข้เราก็ใช้ AI ละ นะแทนที่หมอจะมานั่งดูทีละใบฟิล์มทีละใบเนี่ยก็ใช้ AI มาช่วยอ่าน
อืม
อย่างตอนนี้เราเอา AI เนี่ยไปลงชุมชน เรามีเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ นะไปตรวจคนไข้ที่เป็นวัณโรค นะเพราะปกติ สมัยก่อนเราต้องมีรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่รถขนาด 6 ล้อ แต่ไปชุมชนที่เป็นชุมชนที่แบบริมคลองเนี่ยจบเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมฮะตอนนี้เรามีเอ็กซเรย์เครื่องเล็กลงใส่เป้ใส่หลังเลย พอไปเอ็กซเรย์คนไข้ที่ติดบ้านติดเตียงเข้าถึงยากเอ็กเสร็จปุ๊บ AI อ่านหรือว่าเป็น TB หรือเป็นไม่เป็น TB เป็นวัณโรคหรือไม่เป็นก็ช่วยในการวินิจฉัยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบทบาทของโรงพยาบาลที่จะเข้าไปช่วยประชาชนแล้วเอา AI มาใช้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ราคามันถูกลงไปเยอะนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ครับ
อืม ครับอาจารย์ครับทั้งในส่วนของโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเองแล้วก็มหาวิทยาลัยเองเนี่ย เราพุ่งเป้าไปที่ AI และการพัฒนาชุมชนเมืองอย่างไรครับ
ครับผมอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นไว้นะครับ ก็คือเราพยายามที่จะเอาความรู้ต่างๆเนี่ยไปช่วยประชาชนที่อยู่ในชุมชน
ครับ
อย่างที่เราเริ่มทำก็คือเรื่องของการเอาเทคโนโลยี AI ที่อยู่ในเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เนี่ยไปวินิจฉัยคนไข้กลุ่มที่เป็นวัณโรค
ครับ
นะปกติแล้วเนี่ย คนในชุมชนหรือประชาชนคนไทยเนี่ยจะมีวัณโรคแฝงเยอะ อันนี้เป็นปัญหา
ครับ
เพราะวัณโรคแฝงเวลาเกิดปุ๊บเนี่ยไม่รู้แล้วก็จะแพร่กระจายในชุมชน กว่าจะตรวจได้กว่าจะเจอคืออาการหนักละ อันสิ่งที่เราทำพยายามหากลุ่มโรคเนี่ยที่เป็นวัณโรคแฝงเราอยากจะยุติวัณโรคใน
อืม
ประเทศไทยให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำอย่างไรก็ตามให้เอาตรงนี้มาใช้
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติถ้าเราไม่เอา AI มาใช้เนี่ยเราจะไปหาหมอเอ็กซเรย์ที่จะไปเอ็กซเรย์คนในชุมชนเนี่ยซึ่งมีจำนวนมาก
อืม
ไม่ไหวเพราะว่าปัจจุบันแค่คนไข้มารักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยปีหนึ่งประมาณล้านกว่าคน ทีมแพทย์เองก็ เกินกำลังละนะแค่มีอยู่เกินกำลังละเราไปทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เนี่ยก็จะไม่ไหวอันการเอา AI มาใช้ก็จะช่วยทำให้เราสามารถ ให้คนไข้เข้าถึงได้มากขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถดูแลในกลุ่มโรคที่สำคัญ
ครับ
นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะพยายามใช้ AI เข้ามาช่วยเหลือในการสนับสนุนการทำงานของแพทย์นะครับ ให้ทำงานได้ดีขึ้นนะหรือนักจัดการต่างๆทำงานได้สะดวกขึ้นคล่องขึ้นนะครับ หรือการเรียนการสอนนะครับก็ใช้ระบบ AI เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งเราพยายามที่จะพัฒนาในอนาคตต่อไปหลักสูตรต่างๆเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเรียน 4 ปีละ ใช้ AI มาจัดหลักสูตรให้เด็กแต่ละคน นะคุณอยากจบ3ปีครึ่งคุณก็จัดคอร์สของคุณเองคุณอยากจะเรียน ตอนเย็นนอกเวลาคุณก็จัดคอร์สของคุณเองอันนี้เป็นเป้าหมายที่ทางมหาลัยเองต้องการที่จะเอา AI มาพัฒนาแล้วก็จัดหลักสูตรแต่ละบุคคล
ครับ
นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ต้องไปคุยกับทางนโยบายของอว.ด้วยว่าเขาจะยอมไหมนะครับที่จัดหลักสูตรแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่าในแง่ของ วิชาที่เป็นบรรยายต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ ส่วนวิชาปฏิบัติก็ขึ้นปฏิบัติตามปกติอย่างมาดูคนไข้ตรวจคนไข้นะมาเจาะเลือดคนไข้ก็ขึ้นปกติแต่เรื่องของบรรยายเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ AI มาจัดหลักสูตรกับเด็กๆได้นะครับแล้วก็ทำให้คนจบเร็วขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกว่าจะเรียน4ปีเนี่ยโอ้โหมันนาน
อืม
พอเรียนจบความรู้เนี่ยเก่าล้าสมัยแล้วนะแต่ถ้าเกิดเราสามารถลดระยะเวลาการเรียนของเด็กได้นะเอาคนเข้าไปอยู่ ใช้งานบุคลากรทางแพทย์กลับไปใช้งานเข้าสู่ชุมชนได้มากขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ครับผมความชำนาญมาปฏิบัติที่โรงพยาบาล นะอย่างเช่นสมมติปกติ เรียนบรรยาย 20% เรียนปฏิบัติ 80% ไอ้ตอนที่เรียนบรรยายเนี่ยเราอาจจะให้ AI จัดคอร์สให้ไปเรียนนอกเวลาเลยแทนที่จะใช้เวลา 100% ก็เหลือเวลาจริงๆปฏิบัติแค่ 80% ก็ลดระยะเวลาในการเรียนลดคอร์สต่างๆนะครับอย่างเช่นหมอเคยเรียน6ปีอาจจะเหลือ5ปีนะครับหรือหลักสูตรที่เป็นพยาบาลเรียน4ปีอาจจะเหลือ3ปีครึ่งหรือ3ปีอันนี้ก็เป็นบทบาทของ AI ที่มาจัดหลักสูตรตรงนี้นะครับแล้วทำให้บุคลากรเนี่ยเข้าไปอยู่โรงพยาบาลเร็วขึ้นนะครับ
อืม ตอนนี้เราประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นในเรื่องของวัณโรค
ครับผม
และการ ระบาดแล้วก็การรักษาเรื่องโรคปอดเนี่ยนะ
ใช่ครับคือของนวมินทราธิราชนะฮะก็อยู่ภายใต้การกำกับของกรุงเทพมหานครนะเรามีความร่วมมือใกล้ชิดกับทางกรุงเทพมหานคร อย่างเวลาเราจะลงชุมชนครั้งหนึ่งเราก็ประสานกับสำนักอนามัย นะครับซึ่งอยู่สังกัดกรุงเทพมหานครเช่นกันนะครับในการที่จะเข้าไป ในชุมชนนะไปหาคนไข้นะอย่างเช่นปกติถ้าอย่างโรงพยาบาลวชิระเจอคนไข้ที่เป็น TB 1รายเราจะไปเช็คเลยว่าคนเนี้ยบ้านอยู่ไหน เราตามไปเลย
อืม
ไปกวาดเลยนะรอบบ้านเขาเนี่ยนะ50 60 คน100 คนขยายวงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เจอทุกครั้งที่ลงไป50 คนเนี่ยตรวจ50 คนเจอ1ราย
อืม
เราได้คนเพิ่มมา1รายเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่ปล่อยเพราะถ้าเกิดสมมติเข้ามาจากชุมชนนี้แล้วเราไม่ไปตรวจต่อ คนในชุมชนก็ยังเป็นวัณโรคอยู่ในชุมชนนี้มีอยู่ 300-400 คนก็ยังระบาดกันไปเรื่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะลงอย่างนี้แล้วก็ ประสานกับสำนักอนามัย สำนักอนามัยก็จะช่วยกันดูแลคนไข้นะช่วยไปตามด้วยว่า รายนี้กินยาครบไหมเพราะปัญหาวัณโรคก็คือกินยาไม่ครบ ตรวจเจอเสร็จปุ๊บต้องกินยากันนาน6
เพราะมันหลายเดือน
เดือน9 เดือนกินยาไม่ครบบ้างนะกินแล้วก็หายไปบ้างเพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยสำนักอนามัยก็มีบทบาทในการที่ไปตามคนไข้เพราะก็อยู่ใกล้คนไข้อยู่หน้างานกับเรานะครับเราเองก็จะมีเรื่องของความรู้ในการที่จะช่วยในการวินิจฉัยนะปรับเรื่องยาต่างๆอาจเจอวัณโรคดื้อยาเราปรับให้เขาได้แต่การที่จะทำให้คนไข้กินยาได้ทุกวันเนี่ย
แต่มันมีผลข้างเคียงไม่ใช่เหรอคะบางคนเนี่ยเขากิน
บางท่านมันก็ต้องปรับยา
มันก็เลย
ก็ต้องมาปรับยาสมมติถ้า
ไม่มา
อืม
เจอกินแล้วมีผลข้างเคียงนะทางทีมสำนักอนามัยก็ต้อง
อืม
feedback กับเราว่ารายนี้มีผลข้างเคียงนะเพราะปกติเราจะนัดคนไข้สักประมาณ 2-3 เดือนครั้งเราไม่ได้เจอบ่อยพอได้ข้อมูลปุ๊บเราก็ feedback ให้ทีมปรับยาให้นะมันก็จะมียาหลายสูตรนะยาที่ผลข้างเคียงน้อยอาจจะต้องกินยาวหน่อย
เออ
ยาที่มัน มีความแรงเยอะอาจจะกินสั้นหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องปรับตามบริบทของคนไข้ว่าคนไข้สะดวกแบบไหนนะครับ
โอเค
ทีนี้
แล้วตอนนี้
ทีนี้ก็จะเชิญ
AI เนี่ยสามารถช่วย วินิจฉัยโรคต่างๆได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคือตอนนี้ที่เราใช้อย่างเช่นทางรังสีจริงๆเราใช้ตั้งแต่โควิดแล้วนะเอ็กซเรย์ปุ๊บเจอโควิดบางทีสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องโควิดเท่าไหร่เราก็ใช้ AI เข้ามาช่วยนะซึ่งก็ได้ความสนับสนุนจากบริษัทเอกชนที่เขาเอาโปรแกรมให้เรามาใช้ฟรีนะครับแล้วก็สามารถวินิจฉัยกลุ่มโควิดได้ตอนนี้ทางรังสีก็ใช้กันค่อนข้างจะแพร่หลายในอนาคตต่อไปเนี่ยเรื่องของการอ่านชิ้นเนื้อนะว่าเป็นชิ้นเนื้อดีเนื้อร้ายเนี่ยเราก็จะเอา AI เข้ามาเพราะปัจจุบันเนี่ยเราพัฒนาระบบใช้เป็นลักษณะเป็นดิจิตอล สมัยก่อนเวลาชิ้นเนื้อมันก็จะเป็นรูปของเป็นแผ่นสไลด์
ค่ะ
นะครับ
ใช่
ตอนนี้เราแปลงเป็นภาพทั้งหมดเลยนะเพราะนั้นเนี่ย
เข้าคอม
เราสามารถที่จะให้ AI เข้ามาเรียนนะฮะเข้ามาเรียนว่าหน้าตาชิ้นเนื้อแบบนี้เป็นมะเร็งชิ้นเนื้อแบบนี้ไม่ใช่เป็นมะเร็งไม่เนื้อร้ายอันนี้ไม่ร้ายอันนี้ AI ก็จะเริ่มเรียนรู้ละต่อไปเราก็จะเริ่มเอามาใช้ละแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการใช้ AI ในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดหมอเองจะต้องตรวจทุกครั้ง ต้อง recheck เสมอนะครับนะเราจะไปโวย ให้ AI ทั้งหมดไม่ได้นะครับเราต้องมีความรับผิดชอบนะครับเพราะว่าเกิดวินิจฉัยผิดปุ๊บคนที่รับผิดชอบต้องเป็นหมอ
ใช่ใช่
นะเครื่องเขาไม่รับผิดชอบด้วย เพราะฉะนั้นเครื่องเขาไม่รู้เรื่องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คุณหมอน่ารักจัง
ทุกครั้งเนี่ยในการที่วินิจฉัยใครต่อใครก็ตามแม้ว่าเราใช้ AI ก็ตามนะแม้ว่ามีความน่าเชื่อถือก็ตามหมอเองต้อง ตรวจทุกครั้ง
อืม
ยืนยันซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นเรียกว่าเป็น double check นะครับนะฮะแล้วก็ในอนาคตอาจจะเก่งกว่านี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าในช่วงนี้เราเองก็ต้องคอย double check ตลอดนะครับ
ฝากอาจารย์ช่วยเตือนเกี่ยวกับ
เออค่ะ
โรควัณโรคที่กำลังระบาดที่อาจารย์มองว่า
ทีบี
กำลังระบาดณปัจจุบันนะครับอาจารย์
ครับผมใช่ครับ
ว่ามันมีเพิ่มขึ้นยังไงบ้าง แล้วประเทศไทยควรจะเตรียมรับมือยังไงบ้างครับอาจารย์แล้วก็เอา
ครับผม
AI มาช่วยยังไงบ้าง
ครับผมคือวัณโรคในสังคมโดยเฉพาะชุมชนแออัด นะครับก็ค่อนข้างจะเจอได้เยอะนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่บางทีกว่าจะมีอาการให้เห็นเนี่ยบางทีต้องแบบเป็นระยะเล็กท้ายๆแล้ว เป็นระยะที่แพร่ไปได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีถ้าเราเห็นผู้สูงอายุหรือคนในชุมชนมีอาการไอเนี่ยอย่าปล่อยทิ้งไว้นะโดยเฉพาะถ้าไอเรื้อรังเกิน2สัปดาห์3สัปดาห์เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยต้องรีบมาตรวจนะบางคนก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองเป็นภูมิแพ้มั้งนะก็ไออยู่นั่นแหละนะกว่าจะรู้ตัวก็แพร่ให้คนรอบข้างไปเยอะแยะมากมาย นะครับนะฮะ ถ้าเราเจอได้ไวการวินิจฉัยก็เร็ว นะครับเวลาหายความสูญเสียก็จะน้อยเพราะว่าตัววัณโรคมันก็ไปทำลายเนื้อปอดไปเรื่อยถ้าทิ้งไว้นานๆปุ๊บเนี่ยบางรายไอเป็นเลือดเลยนะฮะมันก็เกิดเหมือนกับเป็นแผลเป็นเกิดในเนื้อปอดก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายนะฮะก็จะมีพยาธิสภาพหลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นคนในชุมชนในครอบครัวมีอาการไอเรื้อรังผิดปกติต้องรีบมาตรวจนะครับนะต้องรีบมาตรวจนะ ครับผม
โอเคเรียบร้อยครับ
ครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก